สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสูตรน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดมาฝากกัน ผมจึงอยากนำเสนอคลิป สูตรน้ำจิ้มแจ่ว แต่ก่อนรับชม กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะ คนน้ำตาลให้ละลาย เมื่อละลายเรียบร้อยเติมผงชูรสหนึ่งช้อนชา พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วสองช้อนโต๊ะ มะนาวครึ่งลูก คลุกเคล้า หอมแดงซอย หนึ่งถึงสองหัว ต้นหอมผักชีฝรั่งซอย ตกแต่งด้วยผักชี เป็นอันเสร็จครับ ครับสุดท้ายท้ายสุด ตามธรรมเนียมรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และขอขอบคุณที่กรุณารับชมคลิปกันจนใกล้จบ ถ้ามีความคิดเห็นหรือติชม อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันเข้ามานะครับ หรือจะแนะนำอยากชมเมนูอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามา ส่วนคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ